การเจริญกรรมฐานทั้งหมดจะเป็นอันดับไหนก็ตาม พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้บรรดาทุกคนเข้าถึงพระนิพพาน ทีนี้การเข้าถึงพระนิพพานอาจจะยังไม่แน่นอนนัก อันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทยับยั้งการลงอบายภูมิไว้ก่อน นั่นก็หมายความว่าถ้าเราตายจากความเป็นคน เราก็ไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างต่ำแล้วกลับมาเป็นคนชั่วคราว แล้วจากนั้นก็ไปเทวโลกพรหมโลกพระนิพพานต่อไป การปฏิบัติในการยับยั้งกันในการลงอบายภูมิก็มีหลักสามประการ ที่เรียกว่าตัดสังโยชน์3คือหนึ่งตัดสกายทิฏฐิ ที่มีความเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา หรือว่าพูดภาษาง่ายๆที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ตาย ข้อที่สองวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามศีลปตปรามาส ตัดการไม่รักษาศีลโดยจริงจัง นั่นก็หมายความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้อนุสติห้าประการคือหนึ่งพุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้า สองธรรมานุสตินึกถึงพระธรรม สามสังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์อันนี้เป็นข้อที่สองของสังโยชน์ เป็นนั้นว่าสังโยชน์ข้อที่สองนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนละได้แล้ว เพราะว่าไม่มีใครสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์มีความเชื่อมั่นมีศรัทธาในท่าน สำคัญข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ที่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเราจะตายบางครั้งก็ไม่ยอมจะตาย รวมความให้ตัดสินใจยอมรับตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มีความเกิดขึ้นมาเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันหมด ก่อนจะตายแล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่ตามที่พูดแล้วเมื่อคืน คือว่าแม้แต่มัตตกุณลีเทพบุตรท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวโดยความไม่เคารพ เพียงว่าความเพียงว่าต้องการท่านมาช่วยรักษาโรคให้หาย เพียงเท่านี้ท่านตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ท่านถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ มีศรัทธาแท้เชื่อมั่นในท่าน ก็ถือว่าเป็นความดีที่ยับยั้งในการลงอบายภูมิได้จุดหนึ่ง นั่นหมายความว่าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราไม่ต้องลงอบายภูมิแน่ แต่ก็จะได้อาจจะได้เฉพาะชาติเดียว ถ้าชาติหน้าถ้ามีการพลาดพลั้งสามารถลงอบายภูมิได้ นี้เพื่อป้องกันไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติ ก็คือเพิ่มศีลอีกข้อหนึ่งที่เราศีลปตะปรามาส คือว่าไม่ประมาทในการรักษาศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจรักษาด้วยความเคารพ ถ้ารักษาศีลห้าด้วยความเคารพมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะตายสักวันหนึ่ง ถ้ามีความรู้สึกครบถ้วนตามนี้ทุกคนชาตินี้ก็ไม่ลงนรก อีกกี่ชาติต่อไปก็ไม่ลงนรกเพราะว่าเป็นคุณธรรมของพระโสดาบัน การเจริญกรรมฐานอย่างน้อยที่สุด ให้ทุกคนคิดว่าเราจะไม่ต้องการลงอบายภูมิ